พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 11 บันทึกว่า คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเรา จะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะสำเร็จผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้ และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้นฉันนั้น ข้อคิดจากพระวจนะ คำของพระเจ้า 1. เมื่อออกจากปากของพระองค์แล้วจะไม่สูญเปล่า ไม่ได้เป็นคำตรัสเล่นๆหรือลอยๆ พระองค์ไม่เคยล้อเล่นกับพระดำรัสของพระองค์ 2. คำที่พระเจ้าตรัสจะสำเร็จผลตามนั้น เป็นไปตามวัตถุประสงค์และความมุ่งหมาย จะเป็นสิ่งอื่นไปไม่ได้เลย 3. คำของพระเจ้าจะนำความเจริญและนำการเกิดผล แก่ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ และสิ่งที่พระองค์ทรงดำริไว้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ